สวัสดีครับพี่ๆน้องๆทุกท่านเลยนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง MU MAIL CHANNEL นะครับ ก็ผมรู้สาเหตุนะครับที่ตัวละครผมมันเปลี่ยนไปนะฮะในคลิปนี้นะครับผมก็ได้โพสต์ลงไปว่าตัวละครผมมันเปลี่ยนแบบไร้สาเหตุ เดี๋ยวผมจะเข้า Roblox ให้ดูนะครับ นี่นะครับ เข้า Roblox ได้แล้วครับ ตัวละครผมมันก็เปลี่ยนแปลงนะฮะ นี่ เดี๋ยวนี่ นี่ครับผม ไอข้อความเนี้ย ผมลองไปแปลมาแล้วครับ มันเกิดจากข้อผิดพลาดตัวละคร Roblox ครับ แล้วเขากำลังแก้ไข ถ้าข้อความนี้หายไปแปลว่า ตัวละครมันจะกลับมาเหมือนเดิม อย่างรหัสเวลนี่ รหัสที่ผมเล่น Blox Fruits ก็ยังไอ้นี่ใส่ชุดเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้ารหัสให้ดูนะครับผม นี่ครับผม แต่ก่อนผมไปเปลี่ยนไอ้นี่ ไปเปลี่ยนหน้ามันนะฮะ ซึ่งตัวละครก็ยังเหมือนเดิมนะฮะ ดีนะผมไม่ได้เปลี่ยนตัวละครตัวนี้ให้เป็นตัวอื่นนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกตัวหนึ่งนะที่ผมไปทำนะ ซึ่งผมก็พาไปดูเลยนะฮะ มันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะฮะ ก็กลับมารหัสนี้เหมือนเดิมนะครับผม ตัวละครโดนเปลี่ยนนะครับ นี่ มันโดนเปลี่ยนไปอย่างนี้นะครับ ปกติตัวละครของผมนะฮะ มันจะไม่ใช่แบบนี้นะครับ ปกติหัวจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ นี่ แล้วก็นี่ครับ เดี๋ยวเปลี่ยนผิดอัน นี่ จะมีลักษณะเป็นอย่างนี้นะ ส่วนเสื้อนะครับ เสื้อก็จะเป็นเสื้อนี้นะครับ กางเกงก็จะเป็นกางเกงนี้นะครับผม นี่ตัวละครผมนะ มันเป็นลักษณะแบบนี้ฮะ ส่วนข้างหลังครับ ข้างหลังของผมก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ แล้วพอผมเซฟ ผมออกเกม แล้วผมเข้าใหม่ ตัวละครผมมันก็เปลี่ยน นี่ ผมว่าสาเหตุที่ตัวละครเปลี่ยนก็น่าจะเป็นไอ้ข้อความนี้ที่ขึ้นมาเนี่ยแหละครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะไม่มีอะไรมากนะ มาดูนี่สิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวละครผมนะ ในคลิปเต็มนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ให้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอตัวเพียงเท่านี้ไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย